ให้ iPhone สิบสี่ Pro Max นะฮะ ผมอยากรู้ว่าผมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ มาอีกแล้วคือพอเริ่มพอเริ่มเคสหนึ่งได้นะเริ่มแล้วไอ้คำถามที่ป่วนๆนะผมจะเอาเงินไปที่ไหนไปซื้อ เอ้ยแต่ก็สนุกดีนะฮะเอามาขยี้นะฮะก็ขอบคุณนะที่ทักทายเข้ามานะต้องขอบคุณมากๆเลยที่ เห็นนะครับพี่แผนแบบเฮ้ยเป็นหนึ่งในคนที่แบบเฮ้ยอยากพูดคุยด้วยอยากปรึกษาด้วยนะฮะแล้วก็ไว้วางใจนะครับจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ iPhone สิบสี่ Pro Max ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าตีว่า เอาโหดๆสัก สามหมื่น สี่หมื่น แล้วกัน สี่หมื่น สี่หมื่น นี่ก็เกินไปไม่มีใครขายแล้วตอนนี้ หนึ่ง จี บี มั้ง หนึ่ง จี บี ไม่น่าจะถึงปะ เอาเงินที่ไหนไปซื้อ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับอย่างแรกเลยนะฮะน้องทำงานอะไรเอ่ยถ้าน้องทำงานอยู่เอาเงินงานของน้องเนี่ย วางเป็นที่ตั้งไว้ก่อนนะครับอย่าเอามาซื้อตรงนี้นะเพราะว่ามันคือรายได้หลักของน้องนะครับสองนะครับน้องจะต้องหาแหล่งรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับทำอะไรดีนะครับอยากแนะนำว่าไม่ต้องคิดเยอะครับเป็นนายหน้าเลยครับนายหน้าจะเป็นนายหน้า TikTok ก็ได้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับหรือจะเป็นนายหน้าขายคลาสเรียนอย่างเช่นอาจยกตัวอย่างคลาสเรียนของพี่แผนนี้ครับเป็นคลาสเรียนนะครับโปรโมทธุรกิจนะครับผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มอย่างไรให้ถูกทางคลาสตรงเนี้ย พี่แผนขายคลาสละหมื่นห้าหมื่นห้าเอาไปเลยครับ กี่เปอร์เซ็นต์ดีอ่าถ้าขายได้หนึ่งเคสนะครับเอาไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ถ้าขายได้ยี่สิบเคสนะครับเอาไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเคสที่สิบหกอะครับเอ๊ะ เดี๋ยวนะเออเคสที่สิบหกอะครับเอาไปเลยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายแบบนี้ขายยังไงก็แค่ทำคลิปทำวิดีโอทำภาพนิ่งนะครับโพสต์ยังกลุ่มที่กลุ่ม Facebook นะฮะโพสต์ในกลุ่มต่างๆที่เขาต้องการนะครับทักไปยังเพจต่างๆนะว่าเอ้ยเรามีบริการนี้มานำเสนอ นะครับแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ คือก็คุยกับเขาว่าเรามีบริการนี้มานำเสนอแล้วเขาก็จะถามรายละเอียดเรากลับมาทำอะไรยังไงใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นทำอะไรครับก็คุยต่อนะฮะส่งต่อให้พี่แผนเลยนะครับทางไลน์กลุ่มนะมาคุยกันถ้าเขาดีลนะฮะเราก็จะได้เห็นด้วยในกลุ่มใช่ไหมว่าเอ้ยเขาดีลแล้วแล้วเขาซื้อแพ็กเกจราคาเท่าไหร่นะเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจัดไปเต็มๆเออ ขายหมื่นหนึ่งก็เอาไปพันหนึ่งแล้วอ่ะเออ โหดนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าขายได้เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวมันจะเติบโตไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขายหมื่นหนึ่งในอนาคตเนี่ยคุณสามารถทำยอด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเอออ่ะอันนี้อย่างหนึ่งนะครับสองก็คือเป็นการเอาสินค้านะครับใน TikTok ใน Shopee ใน Lazada นะครับมาขายนะครับต้องทำแบบนี้ครับใช้เวลาเพิ่มขึ้นนะครับจากปกติสมมตินะน้องตอนนี้น้องทำธุรกิจอยู่นะครับแล้วก็มีเวลาว่างหลังจากที่ร้านปิดนะครับประมาณสามชั่วโมงสามชั่วโมงน้องสามารถทำงานได้วันละพันครับ วันละพันน้องสามารถทำได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องวันละพันนะน้องทำงานอาทิตย์หนึ่งนะครับเจ็ดวันใช่ไหมอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละหมื่นน้องสามารถทำได้ครับแค่ชั่วโมงละเอ้ยไม่ใช่ชั่วโมงละแค่วันละสามชั่วโมงนะครับอาทิตย์หนึ่งน้องจะสามารถสร้างเงินหมื่นได้แค่ทำตามที่พี่แหวนบอกนะครับเชื่อว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นดีๆนะที่จะทำให้ น้องๆนะครับสามารถนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะได้ตามฝันแค่ลองเริ่มต้นทำดูนะฮะวันนี้อยู่กับพี่แผนครับรณกิจกีรติอาภรณ์นะครับวันนี้มากับ topic นะฮะจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ iPhone สิบสี่ Pro Max นะฮะ เอ้า น่ารักนะฮะน่ารักน่ารักอีกอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่พี่แผนเป็นก็คือพี่แผนเป็นที่ปรึกษาในด้านของการเริ่มต้นทำโปรโมทธุรกิจผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มครับเริ่มต้นอย่างไรให้ถูกทางโดยไม่ต้อง เสียเงินเสียเวลานะฮะลองผิดลองถูกได้ด้วยตัวเองครับผมไปฮะ let's go เจอกันใน ใน ในเส้นชัยครับผมสวัสดีครับ